ได้นะ หนึ่งหนึ่งได้แล้ว
เพราะอากาศมันร้อนเฮ้
ตีตีตี
เธอต้องการทะเลโทรมาบอกให้ฉันรีบไปเก็บกระเป๋าพรุ่งนี้จะออกแต่เช้ากันสองคนไอ้ฉันก็หวังว่า
รับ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 
โอ้ อยากไปกับเธอเหลือเกินน้ำทะเลก็ใสสายที่หาดก็ขาวและก็มีแต่เรา โว้ โอ้ กระวนกระวายข้างในใจ เหมือนมันยังสั่นเหมือนมันยังหวั่นและไหว กลัวใจมันจะร้องกลัวใจมันจะฟ้องว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน
เฮ้ยยิงตัวข้างบนได้หน่อยดิ ยิงตัวข้างบนได้หน่อย
ก็ต่อให้ฟ้าสีครามจะสวยเพียงใดกลัว
โจ้
จะแพ้เธอโปรดอย่าเพิ่งโกรธฉันโปรดอย่าเพิ่งเกลียดฉันที่มันทำเหมือนเป็นคนพร่ำเพ้อเพียงแค่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเลิกเลย ตัวฉันจะอยู่กับเธอจนฉันลืมทะเล
ได้อะเจ๋งครับ
เพราะว่าเธอน่ารัก อยากจะมองทั้งวัน
คุ้มร้อยมั้ง เราจะเอาสไนสองตัว
หน้าของเธอก็ใสยิ้มของเธอก็สวยผมก็ยาวสลวยเกินห้ามใจ อู้ กระวนกระวายข้างในใจ เหมือนมันยังสั่นเหมือนมันยังหวั่นและไหว กลัวใจมันจะร้องกลัวใจมันจะฟ้อง
ไอ้พวกลุม
ว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน
พวกลุม
ก็ต่อให้ฟ้าสีครามจะสวยเพียงใดกลัวจะแพ้เธอโปรดอย่าเพิ่งโกรธฉันโปรดอย่าเพิ่งเกลียดฉันที่มันทำเหมือนเป็นคนพร่ำเพ้อเพียงแค่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเลิกเลอ
แตกไปดิสัตว์ หน้าข้างหน้าเรา
ตัวฉันจะอยู่กับเธอจนฉันลืมทะเล
กาดเป็นกาดอย่ามาเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยยาหมดหมดหมด ปวดขี้
กลัวใจมันจะร้องกลัวใจมันจะฟ้องว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน ก็ต่อให้ฟ้าสีครามจะสวยเพียงใดกลัวจะแพ้เธอโปรดอย่าโกรธฉันโปรดอย่าเกลียดฉัน
แคปเจอร์ แม่ง ลูกเอ้ย
ที่มันทำเหมือนเป็นคนพร่ำเพ้อเพียงแค่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเลิกเลย
ลูกแม่งก็ลืมใส่แบบนี้แบบ ไปกันใหญ่ ผมก็ ดูเองก็ไม่นะ
กลัวไปทะเลกับเธอแล้วใจมันจะร้องแล้วใจมันจะฟ้องว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน
แขนแขนรุ่นใหม่เฮ้ย
ก็ต่ ฟ้าสีครามจะสวยเพียงใด
เฮ้ย
กลัวจะแพ้เธอโปรดอย่ามาโกรธฉันโปรดอย่ามาเกลียดฉัน ที่มันทำเหมือนเป็นคนพร่ำเพอเพียงแค่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเลิกเลอกลัวไปทะเลกับเธอแล้วไม่เห็นทะเล
อ๋อ มันย่อ เออ บักบักบัก เอาเลยปะล่ะมันต้องพูดอ่ะ เอาไอ้สัตว์พวกเยอะอีก โอ้ยเต็มเลย
แม่งปากโคตรนัก
ปาโคอะไรจะมาเนี่ย
มาเล่นเซิร์ฟแพ้ดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้โหผมไม่มี โคโคไม่ช่วยหน่อยดิ แม่งมาเต็ม
โคโรนาโด มึงยิงแม่งเลย
Last Christmas Eve, I was given a spark.
แตกเลยสัตว์
เออนั่นแหละล่อหัวมันเข้าเพื่อน
อุ้ย
A visit from my first love.
ฝั่งนี้ก็ได้มั้ง
The ghost of Christmas past.
Gotta look at mistakes like
โคจ๋าตรงนู้นมีใครหมดโปรเทคแล้วมั้ง
เนี่ยดูแคนนี้เข้าไปตรง
they're what makes life interesting, you know?
แคนที่สาม
We can't avoid all of them.
ไอ้ไอ้ซี่เดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
But we will.
เฮ้ย เดี๋ยวละ โคเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
So you actually believe that you were visited by a ghost.
หลังหนึ่งหลังหลังหนึ่งหลังหนึ่งหลังหนึ่ง ตอนหลังเลย
What believe?
All I know is what's in my heart.
Incessantly I chase a dream, it seems that only I believe.
โอ๊ย อะไรพวกเรา
And every night I fall asleep, hoping I can hold and keep tomorrow.
And my heart tells me I'll see him again.
แขนแม่งมีไม่เยอะเลยวะ ชวนดักเลยเนี่ย หลังเนี่ยเอาตัวหลังมาเลยเนี่ย รอตัวหลังก็รอตัวหลัง
ฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะความมองฉันว่าวใหญ่ ความอ้างว้างมันกับลมหนาว
โอ้ยมันลุมมันลุมอะ
หรือดาวที่มองดูอ่อนแรง
หน้าหน้าหน้าสามหน้าสาม
หรือเพราะคืนวันคือร้อน
ต่อมาข้าง
หรือเพราะฟ้านั้นยังพอไว้อ่อน
ข้างข้างมา
ไม่รู้ว่าทำมีคน ไม่มี คน รอ อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึกเหงาเมื่อไร ก็ไม่บ่อยครั้งมากมาย ตอนที่ไม่มีเธอ อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว และยิ่ง
เอาแตกไง
แน่ ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย
คนที่เหงายังไงก็คงเหงา ไม่ใช่เพราะทะเลที่ว่างเปล่า ฉันว่ามันไม่เกี่ยวกับลมฝนแต่เพราะมีสักคนที่เฝ้า รอ อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึก เหงาเมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อย ครั้งมากมาย ตอนที่ไม่มีเธอ
ไม่ไม่ไหวไม่ไหว
อยา
รอแล้วฟ้าอย่าตีอย่าตีอย่าตีมัน
ก
อย่าเล่นมันไอ้เหี้ยนะ
ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว แล้วยิ่ง แน่ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
กากนะจ๊ะเหรอ กากนะจ๊ะเหรอ หลงแม่งไอ้เหี้ยนะ เฮ้ยเชิญจริงเลย
อยา
เอาไหนกากนะจ๊ะหายไปเลยวะ
กจะ เหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึก
แตกเฮ้ยเฮ้ยพวกมาเยอะแล้ว
ขาดเธอทำให้ฉันทนแทบไม่ไหวแล้วยิ่ง แน่ใจ
โอ้โหไอ้เหี้ยแคปเจอร์
ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่มันคือดังที่คิดถึงเธอได้
เช็ดช่องแคปเจอร์
เจอเหลื
ที่ที่เราที่เราที่เราเรา
อ น
ถ่าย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 รูปหรือบอกว่า
ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร
แค้นแค้นแค้นศพแคปเจอร์
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอใจฉันอยู่ได้อย่างไร และ ยิ่ง แน่ ใจ ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ไม่ใช่ความเงียบงันแต่
แค่ถือ